มาครับเพื่อนๆครับมาติดตามคลิปวิเคราะห์จานฟุตบอลครับช่องทีเด็ดมิสวินครับมิสวินรายงานตัวนะครับเหมือนเดิมครับคลิปนี้ครับวันคืนวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับคืนกลางสัปดาห์ไล่เรียงกันไปนะครับก็ยังเป็นฟุตบอลถ้วยของลีกใหญ่สี่ลีกมีหมดนะครับทั้งลีกคัพอังกฤษโคปาเดเลนะครับสเปนนะครับโคปาอิตาเลียของอิตาลีแล้วก็เดเบโพคาของอ่าเยอรมันนะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปเลยละกันนะครับเจ็ดคู่เจ็ดตัววันนี้นะครับจัดให้เหมือนเดิมละกันนะครับแล้วก็มิสวินเองก็ฝากด้วยละกันนะครับกับทีมงานช่องทีเด็ดมิสเตอร์วินตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มกันมาได้นะครับผ่านทางไลน์แอดที่แอดบอลสี่ห้าหกนะครับไลน์แอดนะครับแอด บี เอ แอล แอล สี่ห้าหกครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับใครอยากลองของครับทีมงานแอดมินของทีเด็ดมิสวินบอกเลยครับว่าพิมพ์มาเลยนะครับอขอทีเด็ดติดดาวนะครับเดี๋ยวทีมงานทีเด็ดมิสวินจัดให้นะครับเน้นๆสามตัวนะครับก็ แอดไลน์เข้ามานะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยครับขอทีเด็ดติดดาวนะครับผ่านทางไลน์แอดที่แอดบอลสี่ห้าหกแล้วกันนะครับส่วนใครที่ติดตามช่องทีเด็ดมิสวินไว้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจ็ดคู่เจ็ดตัววันนี้ครับไล่เรียงกันไปนะครับลีกคัพอังกฤษเป็นนิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลเป็นเกมนัดที่สองแล้วนะครับจะมีหนึ่งคู่แรกหนึ่งทีมแรกที่ไปรอชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นะครับโคปาเดเลเป็นเลกาเนตครับเจอศึกหนักแล้วครับมีเรอัลมาดริดเป็นผู้มาเยือนครับโคปาอิตาเลียครับสุดมันแน่นอนครับเอซีมิลานเจอกับโรม่าในขณะที่เดเบโพคาขยับใกล้แชมป์เข้าไปอีกสักหนึ่งถ้วยแล้วกันสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเจอกับ เอฟ ซี โคโลนนะครับแล้วก็ทางด้านของฟุตบอลดัชครับครับเลือกคู่ของ พี เอส วี ไอโฮเฟนครับเจอกับเฟเยนูร์ดครับสองทีมใหญ่วนมาเจอกันในรอบนี้แล้วก็มีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็หนึ่งคู่จะเป็นทางด้านของโคนที่เจอลีดครับแล้วก็ปิดท้ายที่สกอตตี้พรีเมียร์ลีกครับเป็นเซลติกพบกับดันดีครับเจ็ดคู่เจ็ดตัวไล่เรียงกันไปในคลิปวิเคราะห์จานคลิปนี้นะครับคู่แรกครับไปดูกันเลยนะครับในลีกครับนะครับ อรอบรองชนะเลิศเกมนัดที่สองแล้วด้วยนะครับเกมจะกลับมาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับโดยผลงานนัดล่างเนี่ยอาร์เซนอลบุกชนะนิวคาสเซิลนิ่มเลย สองศูนย์ มันก็ถึงเวลาที่อาจจะต้องมองว่า อาร์เซนอลเองก็ไปลุ้นแชมป์พรีเมียร์เต็มๆไหมนะครับมาถึงตัวนี้ตรงนี้จะย้อนสอนกลับมาเล่นงานนิวคาสเซิลเกินสองสกอร์เลยเหรออ่ะก็น่าสนใจนะครับนิวคาสเซิลจะเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คสามนาฬิกานะครับมีอาร์เซนอลเป็นผู้มาเยือนแต่แฮนดิแคปออกมาเป็นที่อาร์เซนอลเป็นเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า น่าสนใจตรงนี้แหละครับผลงานห้านัดหลังสุดของ ทางด้านของนิวคาสเซิลก็ไปสะดุดนะครับแพ้ฟูแล่ม หนึ่งสอง มิสวินแอบเห็นเรื่องของการ rotation เพื่อมองถึงเกมนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เน้นเพื่อจะเล่นเกมนี้พอสมควรเลยล่ะก่อนหน้านั้นชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง แพ้บอร์นมัธ หนึ่งสี่ ชนะวูฟ สามศูนย์ แล้วก็ชนะบอมลี่ใน เอฟ เอ คัพ สามหนึ่ง นะครับอาร์เซนอลผลงานดีเลยครับล่าสุดจัดหนักจัดเต็มครับอัดแมนซิตี้ไป ห้าหนึ่ง เหมือนว่าเกมนี้จะจะ rotation ด้วยนะครับจะก่อนหน้านั้นแชมเปี้ยนลีกชนะกิโรนา สองหนึ่ง ชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ ชนะดินาโมซาเกร็บ สามศูนย์ และเสมอวิลล่า สองสอง นั่นเป็นห้าเกมหลังของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลวันนี้เนี่ยตัวจัดเต็มนะครับจะขาดฮาวิบานกับคาร์ลัมวิลสันสอง สองตัวเท่านั้นเองนะครับที่เป็นแกนหลัก สี่สามสาม ครับประตูเป็นมาตินดูบัฟก้านะครับแนวรับเป็น ทิโนลิลาเมนโตลิฟลาเมนโตนะครับเล่นแบ็คขวาลูอิสฮอลจะเล่นแบ็คซ้ายฟาเบียงชากับแดนเบิร์นเป็นคู่เซนเตอร์มิดฟิลด์สามตัวตรงกลางใช้ซันโดโตโนลี่โจเซฟวิลล็อกแล้วก็บูโน่กิมาไลส์ครับสามสามตัวข้างบนเป็นจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อิซักและก็แอนโทนีกอร์ดอนฟอร์มดีทุกคนนะครับส่วนมิเกลอาร์เตต้าน่าจะ rotation เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยแล้วกันนะครับประตูเป็นดาบิดลายานะครับแนวรับเนี่ย ดูเหมือนทางด้านของคาราฟิออลี่อาจจะได้รับโอกาสได้ลงมาเล่นบ้างนะครับรวมไปถึงยูเลนทิมเบอร์อาจจะขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์ครับโดยแบ็กอาจจะเป็นทางด้านของไมเลสลูอิสเคลลี่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งไม่เป็นวิลเลียมซาลิบาก็กาเบรียลมากันเยสครับจะลงหนึ่งคนและพักหนึ่งคนครับมิดฟิลด์ตรงกลางครับชื่อของโทมัสปาเตหรือมาเตโอเดกาจะได้พักหนึ่งคนนะครับโดยมีจอร์จินโยขยับลงมาเล่นนะครับร่วมกับทางด้านของดิคันไลส์นะครับแล้วก็ระหว่างมาเตกับ ปาเตกับโอเดกาคนใดคนหนึ่งครับส่วนตัวลุกเนี่ยนะครับมันมันเหลือตัวไม่เยอะครับแต่ว่าลาฮีมครับจะได้ลงหนึ่งคนแหละแล้วก็เอาความเก๋าลงหนึ่งคนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นทางด้านของ กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับหรือเรนโดทอสซานะครับแล้วก็หน้าเป้ามันจำเป็นต้องใช้ครับมีคนเดียวก็คือไคฮาวเวตนะครับโดยมีอีธานเอ็นวาเนรี่เป็นตัวสลับสับเปลี่ยนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดไม่เต็มของอาร์เซนอลทีไรมักจะเพี้ยนทุกทีนะมิสวินมองว่านิวคาสเซิลไม่แพ้คาบ้านเป็นอย่างน้อยครับยึด สกอร์ อย่างแย่ๆก็ออกเสมอแล้วก็พาตัวเองเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จแล้วกันนะครับก็ยังมองว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านจะไม่แพ้อาร์เซนอลในเกมนี้ครับคู่ที่สองนะครับโคปาเดเลรอบก่อนรองชนะเลิศเหมือนกันนะครับเรอัลมาดริดครับทีมจ่าฝูงจะบุกไปเยือนเลกาเนตนะครับ เตะกันตีสามตรงนะครับเล่นที่เอสตาดิโอมูนิซิปาลเดบูตาเก้ครับบ้านของเลกาเนสเรอัลมาดริดเป็นต่อไกลถึง หนึ่งจุดสองห้า เลยทีเดียวห้านัดหลังสุดของเลกาเนตก็สองนัดหลังเนี่ยมีแค่แต้มเดียวนะครับล่าสุดในลาลิก้าแพ้ราโยบาเยกาโนมา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ทำให้อันดับของพวกเขาในวิกฤตละลงอยู่อันดับสิบหกของตารางนะครับส่วน ก่อนหน้านั้นเสมอบิลเบา ศูนย์ศูนย์ ชนะแอตมาดริด หนึ่งศูนย์ ชนะอามาเรียในโคปาเดเลรอบที่แล้ว สามต่อสอง แล้วก็เสมอเอสปันยอน หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนเรอัลมาดริดก็กล้าที่จะแพ้เอสปันยอนมาครับเกมที่แล้ว ศูนย์หนึ่ง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถล่มแบรส สามศูนย์ อัดบายาโดลิด สามศูนย์ อัดซาวบวก ห้าหนึ่ง อัดลัสพามัสมา สี่หนึ่ง นะครับไม่ได้ rotation อะไรมากมายครับแต่ดันแพ้ในเกมนัดที่แล้วนะครับเลกาเนตในระบบ ห้าสี่หนึ่ง ครับประตูเป็นมาโกดิมิโทวิชนะครับแนวรับห้าคนจากขวาไปซ้ายเป็นอาเดอัลติครับอ่าวาลังแตงโลซีเย่เซกิโอกอนซาเลสมาติน่านาตาซิตแล้วก็ซ้ายเป็นคนครูสมิดฟิลด์สี่คน diamond นะครับมิเกลเดลาฟูเอนเต้เซดูบาซิเซซิเซ่นะครับอีวองเนยูและออสการ์โรดิเกสโดยหน้าเป้าเป็นดานี่ราบ้าครับเล่นไม่มีรูปแบบมิติเลยครับเน้นรับรอดก็รอดนะครับไม่รอดก็โดนไปนะครับส่วนมาดริดน่าจะจัดเต็มครับ สี่สองสามหนึ่ง อังเดลูนินเป็นประตูนะครับแนวรับมีลูคัสบาสเกตลาอูอันเซนอาอาเซนซิโออันโตนิโอลูดิเกอร์และก็แฟกลองมองดี้นะครับเป็นแบ็กซ้ายตรงกลางก็จะจับคู่กัน สลับลูก้าโมดริชลงมายืนตัวจริงกับเฟเดริโกบาลเบเด้บ้างนะครับส่วนตัวรุกจัดเต็มครับโรดิโกจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์และก็หน้าเป้าเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดสองห้า ไม่น่ารอดไม่น่าไหวครับสำหรับชาวบ้านเลกาเนตครับแล้วมาดริดเวลายิงยิงกระจุยด้วยครับเกมนี้จะเป็นมาดริดที่บุกถล่มเลกาเนตแบบขาดลอยเลยทีเดียวครับคู่นี้ยิงกันเยอะจากการยิงประตูของเรอัลมาดริดนั่นแหละครับ คู่ที่สามมาดูโคปาอิตาเลียนะครับเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายครับสองทีมใหญ่ทีมใหญ่ๆเริ่มหมดมาเจอกันแล้วนะครับเอซีมิลานเจอกับโรม่าครับเล่นที่ซานซิโร่เตะกันตีสามตรงนะครับเอซีมิลานเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ในสถานการณ์ที่พวกเขาเล่นในบ้านนั่นเองนะครับก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยนะครับเอซีมิลานเสมออินเตอร์มิลานมา หนึ่งหนึ่ง นะครับในเกมเซเรียอาล่าสุดอ่าไม่แพ้ครับกินกันไม่ลงนะครับแล้วก็ที่เหลือแพ้ดินาโมซาเกร็บมา หนึ่งสอง ชนะปาม่า สามสอง ชนะจิโรน่าอ่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ยูเวนตุส ศูนย์ ศูนย์สอง นะครับส่วนโรม่าไม่แพ้ใครนะครับเสมอนาโปลี หนึ่งหนึ่ง ชนะแฟรงก์เฟิร์ต สองศูนย์ ในยูโรปาลีกนะครับชนะอูดิ สองหนึ่ง มีแพ้มาในยูโรปาลีกเกมเดียวนะครับ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะเจนัว สามหนึ่ง ฟอร์มเริ่มกลับมาดีครับเพราะฉะนั้นเอซีมิลานในตัวเกมรุกมันลุยอยู่แล้วละครับประตูเป็นไม้เมยองนะครับ สี่สามสาม ที่เหลือจะเป็นไควอลเกอร์ฟิกาโยโทโมรินะครับซานยาพาฟโลวิชและก็เตโอแอกนองเดสเป็นสี่แบ็กโฟร์มิดฟิลด์สามคนใช้ยูซุฟโฟฟาน่ายูนุสมูซาแล้วก็ทิยานี่ไรเดอร์ครับแนวรุกสามคนก็อันตรายจัดเต็มนะครับราฟาเอลเลอาคริสเตียนพูลิซิชโดยมีทามี่อับราฮัมเป็นหน้าเป้าส่วนโรม่าเนี่ยคาดิโอลานิเอลี่มาพร้อมกับความเคี่ยวนะครับเล่นไม่ต้องบุกก็ได้ครับ แต่ว่าตัวผู้เล่นนะเคี่ยวนะครับแล้วก็เลยทำให้มีผลงานแข่งที่ดีออกมานะครับประตูเป็นไมค์สวีล่านะครับแบ็คแนวรับสามคนเป็นทางด้านของเดอะไฟเลนส์ช่วงนี้ลงตัวจริงนะครับมาซูเมลแล้วก็มาซูเมล rotation ลงมานะครับแล้วก็โอบิเตเอนดิก้านะครับริมเส้นสองฝั่งเป็นอเล็กซิสแลมาเกอร์กับทางด้านของอังเคลินโยครับจอมแอสซิสต์ทั้งคู่มิดฟิลด์ตรงกลางสามคนมีมานูโคเน่แลนโดปาเลเดสและก็ลอเรนโซเปเยกินีโดยมีเปาโลดิบาล่าเล่นหน้าต่ำอยู่ด้านหลังอาร์เตมดอฟบิกในสถานะศูนย์หน้าตัวเป้าครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมิสซิวินก็มองว่ากินกันยากครับคู่นี้โรม่าบุกมาโดยที่เน้นเกมรับเป็นหลักอยู่แล้วตามสไตล์ของคาดิโอลานิเอลี่นะครับโอกาสแพ้ยากคู่นี้ยิงกันไม่เยอะและโรม่าจะบุกมาไม่แพ้เอซีมิลานเป็นอย่างน้อยครับคู่ที่สี่ครับเป็นเดเฟโพคานะครับ ใกล้ขยับเข้าไปใกล้แชมป์สักหนึ่งถ้วยแล้วกันเลเวอร์คูเซ่นครับ ทีมแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วเจอกับโคโลนที่ตกชั้นมาอยู่ลีกาสองแล้วก็ผลงานก็ไม่ดีซะด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี โคโลนเจ้าแพ้บ้านนะครับเล่นที่เบลีน่านะครับบ้านของเลเวอร์คูเซ่นซะด้วยครับ สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเลเวอร์เป็นต่อที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งเลเวอร์ดูดีกว่าแน่นอนครับห้านัดหลังสุดเนี่ยนะครับเลเวอร์คูเซ่นก็ ชนะฮอฟเฟนไฮม์มา สามหนึ่ง ในเกมล่าสุดบุนเดสลีกานะครับอยู่ในชุดของทีเด็ดมิสวินในในในค่ำคืนวันนั้นด้วยนะครับก่อนหน้านั้นชนะสปาร์ตาปามา สองศูนย์ ก็อยู่ในชุดเหมือนกันนะครับเสมอไลป์ซิก สองสอง แพ้มาดริด หนึ่งสอง แล้วก็ชนะกัดบัก สามหนึ่ง นะครับส่วนโคโลนนะครับเกมในลีกาสองถือว่าทำได้ดีจากห้าเกมหลังนะครับชนะไปถึงสี่เกมครับชนะบราวชวายมา สองหนึ่ง ชนะเอลเวอร์เอลเอล เอเวอร์สเบิร์กนะครับ หนึ่งศูนย์ แพ้ฮัมบุก ศูนย์หนึ่ง ชนะวิกตอเรียโคโลน สามสอง ในเกมกระชับมิตรนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก่อนปิดครึ่งฤดูกาลเนี่ยชนะไกเซอร์สลอเทนมา หนึ่งศูนย์ ครับ เลเวอร์ชาบิลองโซจะ rotation นะครับ และจะยืนระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับประตูเบลาเดกกี้แนวรับ back four ใช้มูกิเล่ทับโซบาโยนาธานทาแล้วก็อาจจะเป็นทางด้านของอเล็กซ์กิมาโดนะครับพักคิงคาปิเย่ไปมิดฟิลด์ตรงกลางโรเบิร์ตอันดิตที่ได้พักในเกมลีกจากโทษแบนเนี่ยจะกลับมาลงตัวจริงนะครับร่วมกับทางด้านของการชาก้านะครับตัวลุกก็มีทางด้านของนาธานเตล่าฟอร์เรนเวียตแล้วก็ ทางด้านของ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็น ทางด้านของวิอามินอัตลี่น่าจะมีลุ้นนะครับโอ้อามินอัตลี่ไม่ได้ครับน่าจะเป็นโยนัสฮอฟมันครับอีกหนึ่งคนโดยหน้าเป้าจะเป็นสำรองรับพาทริกชิกเพราะว่าวิกเตอร์โบนิเฟสกลับมาลงได้แล้วนะครับก็รอไปเล่นเกมลีกสุดสัปดาห์ครับขณะที่โคโลนจะมา สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับประตูเป็นตัวเดิมจากสมัยอยู่บุนเดสครับมาร์ตินชเวอร์เบอร์นะครับแนวรับมีติโมฮูเบอร์เบโนชมิดและก็โดมินิกไฮเป็นสามประสานครับโอ้ยังเป็นตัวชุดจากชุดตกชั้นหลายคนเลยนะครับตัวริมเส้นขวาเป็นยูซุฟกาซิเบโกวิชนะครับส่วนทางซ้ายใช้เลอาปากาด้านะครับแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางเป็นเดยันลูบิสิตกับเอลิกมาเทลหน้าต่ำเป็นฟอร์เรนคายครับตัวนี้จอมเทคนิคเลยนะแล้วก็ตัวลุกคู่หน้าเป็นเซเฟนทิเกสนะครับที่เคยอยู่กับดอร์ทมุนด์เจอจะจับคู่กับดาเมนดาวส์ครับก็จริงๆตัวเล่นดูดีเหมือนกันนะเนี่ยทางด้านของโคโลนแต่ว่าเอาละครับบุกมาเยือนเลเวอร์แบบนี้ไม่น่าไหวครับเจ้าถิ่นเลเวอร์ถล่มขาดลอยแล้วครับแล้วก็ยี่ห้อของมูเดสกาน่าจะยิงกันเยอะครับเลเวอร์คูเซนจะชนะทางด้านของโคโลนแบบขาดลอยครับฟุตบอลดัชครับครับแน่นอนว่าคู่ใหญ่วนมาเจอกันนะครับในรอบรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วครับหรือรอบแปดทีมนะครับ พี เอส วี ครับในฐานะจ่าฝูงของเอเรดิวิซีลีกนะครับจะเปิดบ้านที่กอฟเฟอร์สตาดิโอนรับมือเฟเยนูร์ดทีมอันดับห้านะครับแล้วก็จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับ พี เอส วี เป็นต่อไปไกลที่ หนึ่งจุดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับห้านัดหลังสุดของ พี เอส วี ไม่แพ้ใครซะด้วยนะครับเสมอ เอ็น เอ ซี เบด้ามา สามสาม ครับชนะลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนลีกมา สามสอง ชนะ เอ็น เอ ซี อ่าเบด้ามาก่อนหน้านั้นอีก สามสอง นะครับชนะ ทางด้านของเซเวนาสเวด้ามา สามสอง แล้วก็แพ้สโวมา หนึ่งสาม นะครับส่วนเฟเยนูร์ดครับแพ้มาสองเกมติดนะครับล่าสุดแพ้อาจักซ์มา หนึ่งสอง ก่อนหน้านั้นแพ้ลิวขาดลอยนะครับหนึ่งต่อหกนะครับมีชนะบาเยิร์น สามศูนย์ เสมอวิลเลียมทเวน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะไลอ่าไลสเบอร์เซ่บอย สี่หนึ่ง ในดัชคัพรอบที่แล้วนะครับแต่ว่าคุณภาพผู้เล่นของ พี เอส วี ครับยังมีลุคเดยองครับที่จะเป็นจอมเก่าลงล่าตะข่ายกับกุสทิลและก็อิสมาเอลไซบารีรวมถึงโยฮันบากาโบโกนะครับจะยืนสองตัวเป็นริมเส้นจอมอันตรายอยู่แล้วนะครับทางด้านของโยฮันบากาโยโกนี่น่าย้ายจริงๆครับจบฤดูกาลนี้ส่วนเฟเยนูในตัวเจ็บเพียบเลยนะครับยูซินไบโลครับลามิสเซลูกีคาวิสสเตงนะครับยานบรูคจอแดนโลตัมบ้ารวมไปถึงควิรินชีฮาร์ตมันนะครับที่เจ็บนะครับก็จะเหลือสามประสานเกมลุกเป็นทางด้านของอานิตฮัจจิตมูซานะครับซันเตียโกคิมิเนสและก็อิกอไปซาวเป็นสามประสานในแดนหน้าแต่ดูแล้วไม่น่าจะรอดแล้วครับบุกมาเจอ พี เอส วี ในรอบแบบนี้ พี เอส วี ก็คาดหวังทุกแชมป์อยู่แล้วในลงในการลงเล่นในลีกฮอลแลนด์นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งสกอร์อุ่นใจครับแล้วก็ พี เอส วี ลุ้นสกอร์ที่สองได้คู่นี้ยิงกันไม่เยอะครับคู่ที่หกนะครับจากเกมฟุตบอลถ้วยไปห้าคู่ในลีกใหญ่เนี่ยมาดูแชมเปี้ยนชิพแล้วกันนะครับของอังกฤษครับโคเวนที่ทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับเจอกับจ่าฝูงอย่างลีดส์ยูไนเต็ดที่กำลังฟอร์มดีเลย ลีดนี่แต้มหนีไปไกลเลยนะครับสามสิบนัดมีหกสิบสามคะแนนนะครับส่วนโคเวนทรีรั้งอันดับสิบเอ็ดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่จะมาเพย์ออฟจบหนึ่งในหกได้นะครับเพราะว่าอันดับหกเนี่ยนะครับมีสี่สิบสี่คะแนนห่างจากอันดับห่างจากแต้มของโคเวนทรีเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับแต่ว่าเกมนี้เรียกว่าเจอของแข็งแล้วกันครับลีดบุกมาเยือนนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็เกมจะเตะที่ The Coventry Building Society Arena เอ๊ะทำไมลืมชื่อเดิมชื่อเดิมน่าจะอีกชื่อหนึ่งนะและเกมจะเตะ สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เจ้าถิ่นโคเวนทรีนะครับผลงานก็ถือว่าดีนะครับชนะสวอนซีมา สองศูนย์ ชนะวัตฟอร์ด สองหนึ่ง ชนะแบล็กเบิร์น สองศูนย์ ชนะบริสตอลซิตี้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอเสมอกับเชฟเวนมัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ ใน เอฟ เอ คัพแล้วก็ไปชนะจุดโทษยังเข้ารอบต่อไปส่วนลีดเนี่ยโอ้โหผลงานดีครับล่าสุดอัดคาร์ดิฟมา เจ็ดศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเสมอเบอร์ลี่ ศูนย์ศูนย์ ชนะลอริช สองศูนย์ ชนะเชฟเวน สามศูนย์ แล้วก็ ใน เอฟ เอ คัพชนะฮาโรเกต หนึ่งศูนย์ ก็เข้ารอบต่อไปเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มยิงกระจายเลยครับโดยเฉพาะในเกมล่าสุดของลีดนะครับ คนที่เจ้าถิ่นแฟรงค์ลัมพาร์ดนั่นเองนะครับกุนซือนะครับขาดตัวเยอะเหมือนกันครับเอฟรอนเมสันคลาร์กนะครับเบนจามินเชอาฟฮาจิไรครับสามแข้งนี่ตัวเก่งเลยนะแต่ว่ามีปัญหาการบาดเจ็บครับเกมนี้ในระบบ สาม ห้า สอง ของแลมพาร์ดจะมีเอลิสซิมนะครับ กับเบดอนโทมัสอาซานเต้นะครับลงเป็นคู่สุดหน้ากันนะครับแล้วก็ใช้แมทธิวกิเมสครับเป็น playmaker ที่ ย้ายมาใหม่นะครับในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับก็จะส่งลงเล่นในเกมนี้เลยทันทีสลีดยูไนเต็ดครับเคี่ยวที่กุนซือตั้งแต่ดานเนฟฟรานเก้อยู่แล้วนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีเยอาปิโลที่กดไปสิบสองประตูในฤดูกาลนี้ยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็มี playmaker อย่างเบดอนอารอนสันนะครับซึ่งเรียกว่า ครบครันเลยทีเดียวนะครับขาดเพียงแค่แพทริกบัมฟอร์ดคนเดียวที่ยังเจ็บอยู่นะครับก็พร้อมที่จะลงสนามที่เหลือนะครับก็มองดูแล้วมิสวินว่าคู่นี้สูสีครับไม่น่าจะยิงกันเยอะและก็จะเป็นลีดยูไนเต็ดที่บุกมาชนะได้ในเกมนี้ครับ ปิดท้ายครับคู่ที่เจ็ดนะครับเป็นทางด้านของสกอตติชพรีเมียร์ลีกสักหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของเซลติกครับจ่าฝูงจะเจอกับดันดีทีมอันดับสิบนะครับไม่ไหวครับดันดีแต่ว่าลอสเคาน์ตี้ดันไปแพ้เรนเจอร์ในในคืนวันก่อนเนาะก็เลยทำให้ดันดีแซงขึ้นมานะครับเกมจะเล่นที่เซลติกพาร์คครับสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเซลติกแฮนดิแคปออกมาเป็นต่อที่ สองจุดเจ็ดห้า ถือว่าไปไกลเลยทีเดียวนะครับเซลติกก็ยิงกระจายอยู่แล้วนะครับชนะมัตเทเวลมา สามหนึ่ง ในเกมนัดก่อนมีแพ้วิลล่า สองต่อสี่ นะครับชนะยังบอย หนึ่งศูนย์ ชนะคิวมานอก สองหนึ่ง เสมอดันดี เอฟ ซี สามสาม นะครับส่วนดันดียูไนเต็ดเนี่ยแพ้ฮาร์ดมา ศูนย์หก นะครับเอาดันดี เอฟ ซี เนี่ยครับแพ้ฮาร์ดมา ศูนย์หก นะครับมาชนะดันดียูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ เสมอเซลติก สามสาม นะครับเสมอเรนเจอร์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเซนต์จอห์นสโตน สามหนึ่ง นะครับ นี่เป็นห้าเกมหลังทั้งสองทีมครับเซลติกเบเดนจอห์นสันเนี่ยไปพักตัวในเกมแชมเปี้ยนลีกมาใช่เลยครับพวกไดเซนไมดะจะกลับมาลงตัวจริงแล้วล่ะครับก็จะมีนิโคลัสคุนอาดัมไอดาครับไดเซนไมดะนะครับเป็นสามประสานในเกมลุกนะครับก็พร้อมที่จะลงลัดตะข่ายทั้งสามคนนี้ยิงกันรวมกันไปแล้วน่าจะยี่สิบกว่าประตูในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวจากยี่สิบเอ็ดเกมนะครับส่วนดันดีกุนซือเป็นโทนี่โดเชอร์ตี้นะครับสาม สี่ หนึ่ง สองมีไซมอนเมเร่อุลวานเซอุนอเดบูมี่นะครับเป็นสองประสานที่จะลงเล่นนะครับ ในเกมรุกนะครับเพราะว่าตัว ขาดเนี่ยเจ็บเยอะเลยทีเดียวครับแล้วก็ตัวสนับตัวสนับสนุนน่าจะเป็นพวกสกอตเฟรเซอร์บิลลี่กูเมติโอนะครับที่รอเช็คความฟิตว่าจะลงสนามไหวหรือเปล่านะครับก็ไม่น่ารอดครับเซลติกก็ดูดีกว่าอยู่แล้วครับสามแต้มอ่ะน่าจะอยู่ที่ถิ่นของเซลติกพาร์คอยู่แล้วนะครับลุ้น ยาวไปไกลถึงสกอร์ที่สามของกลาสโกเซลติกได้เลยนะครับทั้งหมดเจ็ดคู่เจ็ดตัวนะครับในค่ำคืนวันพุธห้า กุมภาพันธ์ในคลิปนี้นะครับก็มิสวินสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับนิวคาสเซิลไม่แพ้อาร์เซนอลเป็นอย่างน้อยในบ้านของตัวเองนะครับและก็จะไปรอชิงชนะเลิศในส่วนของ ฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับหรือว่าลีกคัพของอังกฤษนะครับมาดริดบุกอัดเลกาเนสครับลุ้นสกอร์ที่สองสบายครับเช่นเดียวกับโรม่าจะไม่แพ้เอซีมิลานเป็นอย่างน้อยเลเวอร์คูเซ่นถล่มโคโลนะครับสามสกอร์ขั้นต่ำครับเช่นเดียวกับ พี เอส วี จะชนะเฟเยนูร์ดได้นะครับลีดจะบุกชนะโคเวนทรีในแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็เซลติกถล่มดันดีแน่นอนครับในสกอตติชพรีเมียร์ลีกและกันนะครับของ สกอตแลนด์นั่นเองนะครับทั้งหมดเป็นเจ็ดคู่เจ็ดตัวนะครับกับคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลกับทีเด็ดมิสวินในคลิปนี้นะครับก็ช่วงท้ายครับฝากด้วยนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็กับทีมงานไลน์กลุ่มกับไลน์แอดนะครับผ่านเข้ากลุ่มกันมากับแอดบอลสี่ห้าหกแล้วกันนะครับก็สามารถที่แอดไลน์เข้ากลุ่มเข้ามาได้ครับคลิปนี้มิสวินลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ